สวัสดีครับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับ รายการของพวกเราเนี่ยจะติวเจาะลึกทุกรายวิชาสำคัญนะครับ แล้วก็สรุปเนื้อหาให้เข้าใจง่าย และมีเทคนิคการทำข้อสอบที่ได้ผลจริง มีติวเตอร์ผู้สอนมากประสบการณ์ ที่จะมาช่วยไขข้อสงสัย และมีเทคนิคเด็ด ๆ ที่จะทำให้การสอบเป็นเรื่องง่าย ติดตามชมรายการได้ทางสถานี วิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ อี ที วี และช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี หรือทางแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook Page ติวเข้ม เติมเต็มความรู้ Instagram ติวเข้ม YouTube ช่องติวเข้ม และ TikTok ช่องติวเข้ม underscore อี ที วี และสำหรับโรงเรียนไหนนะครับที่อยากให้รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ของพวกเราเนี่ยไปจัดกิจกรรมถึงโรงเรียน ก็สามารถติดต่อมาได้ทางนี้เลยนะครับ รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับ พร้อมจะเป็นตัวช่วยน้องๆ สามารถเตรียมพร้อมในทุกสนามสอบครับ